สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับใน TARGItoku TV นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Honkai Star Rail กันนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเควสการผจญภัยของแก๊งตัวตุ่นนะครับวิธีผ่านนั่นก็คือตามหาสมบัตินะที่เหลือตามสารบัญของหนังสือนิทาน จุดแรกนะครับ คือจุดนี้ก็ได้ผมไม่รู้ว่าแต่ละจุดมันข้ามทำได้เลยหรือเปล่าหรือว่าต้องยังไงนะครับ คือว่า ผมทำได้แล้วนะนี่เลยทำได้แล้ว3จุด นั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะพาตามรอยนะว่า ตรงไหนบ้างที่ต้องทำนะครับถึงจะสามารถได้3 3ใบนั้นนะครับจุดแรกนะครับก็ที่ที่ผมอยู่เลยก็คือแถวSilverman Guard นะครับก็ตรงโซนที่เขาหมุน นั่นแหละหมุนสะพานแล้วกันผมเรียกสะพานอะ เนี่ยเราต้องมาอยู่ที่เจอผาดตรงนี้ครับ ที่เจอผาดอยู่นะครับ แล้วเราก็ต้องสิ่งแรกนะครับที่เราอยู่กันนั้น เราก็ต้อง เอาปืนที่วางอยู่เนี่ยครับวางมันจะมีวางอยู่2กระบอกตรงพื้นนะครับคุณก็ต้องเอาอันหนึ่งอะ จัดไปใส่ที่ตรงนี้ให้ครบ3กระบอกนะครับ แล้วคุณก็ต้องมาตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้มันก็มีวางอยู่ที่กล่องปืนนะครับ2กระบอกแล้วก็เอาที่วางอยู่อะ ใส่ไปที่ชั้นวางปืนเลยนะครับอีก1จุดแล้วเราก็ต้องไปอีกจุดหนึ่งตรงข้างหน้านู้นเลยครับ มันจะมีปืนวางอยู่นะครับแถวนี้แหละครับผมจำไม่ค่อยได้แต่อยู่ตรงนี้แหละ นะ แล้วก็วางใส่เข้าไปในชั้นนะครับ เราก็จะได้ นะครับ เอ๊ย ผิดที่ผิดที่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ผมพูดผิดตรงนี้ไม่ใช่นะครับตรงนี้ไม่ใช่นะครับจำไว้ตรงนี้ผิดผมพูดผิด <laughs> มันอยู่ตรงนี้ นี่เลยนี่นี่มุมนี้เลยมุมมืดเลยครับมุมมืดนี่มันจะวางอยู่ตรงกล่องนะครับแล้วเราก็ต้องหยิบไปวางตรงนี้ เราก็จะเสร็จแล้วเราก็จะได้กล่องที่ผมเก็บไปเมื่อกี้เลยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับจุดแรกต่อไปจุดที่2นะครับจุดที่2นั่นก็คือ Blackwater Path นะครับเราก็ต้องมาที่ ตรงนี้นี่ตรงนี้เลยมุมล่างนี้นี่มุมตรงนี้เลยจะเป็นร้านกาแฟนะครับเราก็วาร์ปมาที่จุดตรงนี้เลยปุ๊บ พอเราวาร์ปมานะครับเราก็ตรงไปเลยครับตรงนี้เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวนะครับ นี่จะมีมอนแดงๆอยู่นะครับพลทหารบ้ากามเอ๊ยไม่ใช่ นั่นแหละพลทหารเลือดร้อนนะครับเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องมาที่ตรงเก้าอี้ตรงนี้เลยเห็นเก้าอี้ตรงนี้ครับเขาจะมีให้เก็บอะไรสักอย่างแล้วก็มีพื้นที่อะไรขึ้นมาแล้วเราก็ต้องอ่านอีกครับ เราก็ไม่ต้องอ่านแล้วครับเพราะว่ามีผมนะคลิปนี้ดูแล้วผ่านได้เลยไม่ต้องอ่านหนังสือใดทั้งสิ้นแค่ดูก็พอ เราก็ต้องแค่ เดินมาแถวๆนี้ครับเราจะเห็นโต๊ะโต๊ะหนึ่งอะ มันเกรียนครับมันแบบ มันคว่ำอยู่อะคือมันอยู่บนโต๊ะอะ มันอยู่บนโต๊ะเราก็ต้องเอามันมาวางลงตรงพื้นนะครับแล้วกล่องก็จะปรากฏทันทีก็ตรงนี้ถือว่าง่ายเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถเห็นได้เลยว่าเก้าอี้แม่งไม่ปกตินะครับอยู่ตรงนี้เราก็วางลงเราก็ได้กล่องแถวๆนี้เลยนะครับผม ไปจุดที่2ดีกว่า ส่วนจุดตรงที่2ครับ เราอยู่กันที่Riven Town น่าจะ Riven Town นะ ถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้แหละ ตรงนี้ <coughs> เราก็เดินขึ้นมา เดินขึ้นมา มันจะเป็นอย่างนี้ระเบียงใช่ไหม เราก็ตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย จริงๆมันจะมีมอนอยู่นะครับ แต่ผมตีไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตามมานะครับ ตามเส้นทางที่ผมเดินไปเลย เราก็เดินลงมาข้างล่างครับ ปึ๊บ ตรงนี้ไม่ใช่นะ ตรงนี้ไม่ใช่ เดินลงมาอีก นี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็จะเจอตรงนี้ครับ ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เก็บมา พอเราเก็บมาได้ปุ๊บ เราก็ไปที่กล่องตรงนี้ครับ มันจะมีชั้นวางของ อ้าว แม่งหายไปแล้ว ตอนแรกมีกล่องนะครับ ตรงนี้ มันคือ puzzle นั่นเอง มันจะมีกล่องอยู่ข้างบนนะครับ กล่องข้างบนกับกล่องข้างล่าง มันให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเก็บกล่องตรงไหน ก็คือมันจะยืนตรงนี้จะเก็บกล่องข้างล่าง ยืนตรงนี้จะเก็บกล่องข้างบน เราก็ต้องยืนตรงนี้ครับ แล้วเก็บเอากล่องข้างบนมา พอเราได้กล่องข้างบนมานะครับ เราก็ต้องมาที่ชั้นตรงนี้ครับ แล้วก็เอามาวางกล่องตรงนี้ข้างบน เราก็จะได้อีกกล่องหนึ่งนะครับผม กล่องจะอยู่ตรงกลางแมป ไม่ก็ตรงนี้เนี่ยนะครับ จำไม่ได้ แต่ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะ 3 จุด จุดหมายสุดท้ายที่เราต้องไปก็คือไปตาม quest ตรงนี้เลยนะครับ ในเมื่อเราหาครบแล้ว ไปหากันเลยนะครับผม แก๊งตัวตุ่น แก๊งเด็กน้อย แก๊งของฮุกนั่นเองไป
まだ早いし、どこかへ行く？
ว่าไงครับ ก็นะ เจอเธออีกแล้ว ซึ่งกำลังปฏิบัติการภารกิจลับให้ท่านฮุกอยู่ <chuckles> ก็ขอสคริปต์นะครับ เราต้องการรางวัลนะครับ เราไม่ได้ต้องการเนื้อหา ถ้าเราต้องการเนื้อหาเราไปฟังคนอื่นดีกว่า <chuckles> โอเค โอเค มา ในเมื่อเราเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เราก็มา นี่ครับ ได้รับไอเทมแล้ว เหมือนจะต้องทำอะไรสักอย่างนะ นี่ ไปข้างบนนั่นเอง ไปข้างบนเลย
まだ早いし、
เซอร์โวทักมา
どこかへ行く？
ก่อนหน้านั้น เดี๋ยวตอบแล้วกันนะ เป็นสายดองแชท เอ้ย ไม่ใช่ โอเค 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 หาครบแล้ว ยื่นให้นะครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ภารกิจนี้ การผจญภัยของแก๊งตัวตุ่นนั่นเอง โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ เอ้ย คอมเมนต์มีกดด้วยเหรอ ก็ต้องกดคอมเมนต์เนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อมาทำคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีจ้า
よし。